สวัสดีครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาเรียนรู้การต่อวงจรชุด control มอเตอร์1เฟสหรือตัว submerse 1เฟสนะครับ ก็คือในวงจรชุดนี้นะครับก็คือมีเพื่อนสมาชิกนะครับขอมานะครับ ผมก็เลยจะมาทำคลิปให้ดูนะครับแต่ว่า ในชุดนี้นะครับก็คือผมจะ วาดเป็นรูปภาพนะครับ อย่างนี้นะครับตามอุปกรณ์นะครับ ที่เราจะใช้งานนะครับเพื่อให้เพื่อนๆดูง่ายนิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือ เราจะแปลงไฟนะครับ ให้โฟสวิตช์นะครับตัวนี้นะครับอันนี้ก็คือโฟสวิตช์นะครับ ที่ตรวจเช็คน้ำขาดในเส้นท่อนะครับ โดยที่เราจะใช้ไฟ เป็น 24 โวลต์ DC นะครับเป็น 24 โวลต์ DC เพื่อในการแก้ไขนะครับไม่ให้เกิดอันตรายนะครับตัวโฟสวิตช์นี้นะครับเราก็จะเป็นแปลงไฟมาเป็น 24 โวลต์นะครับ DC เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับที่เราจะต้องใช้งานนะครับ ก็จะมีตัว main breaker นะครับ1เฟสนะครับผมนะครับอันนี้ก็คือเราไปควบคุมมอเตอร์1เฟสแล้วก็ submerse นะครับที่เป็น ไฟ1เฟสนะครับ อันนี้ก็คือตัว main breaker 1เฟสนะครับแล้วก็ timer ดิจิตอลนะครับรุ่นนี้ก็ผมใช้เป็นรุ่น KG316T นะครับ KG316T นะครับ ทนกระแสได้ถึง 25 แอมป์นะครับ ตัวนี้ก็เป็น switching นะครับแปลงไฟจาก 220 โวลต์ AC เป็น 24 โวลต์ DC นะครับเป็น 24 โวลต์ DC นะครับผม อันนี้ก็เป็น flow switch ปกตินะครับ flow switch ตัวนี้ก็จะเป็นรีเลย์นะครับเป็นรีเลย์ที่ เป็นคอยนะครับ 24 โวลต์ DC นะครับ เราไปเลือกซื้อนะครับเราต้องสั่งซื้อว่าเป็นคอย 24 โวลต์ DC นะครับ switching ของเราก็เป็น 24 โวลต์ DC นะครับ แล้วก็ตัว selector switch นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น selector switch แบบ 3 จังหวะนะครับ 3 จังหวะ แล้วก็ pilot lamp นะครับแสดงสถานะการทำงาน หยุดการทำงานแล้วก็เกิด overload นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น magnetic contactor นะครับพ่วงด้วย overload นะครับอันนี้เราก็ ต้องดูตัวมอเตอร์ของเราก่อนนะครับแล้วก็เลือกซื้อนะครับให้เหมาะสมนะครับ มีคลิปที่ผมบอกวิธีการ คัดเลือกอยู่นะครับ ก็ไปชมคลิปเก่าได้นะครับอันนี้ก็คือ magnetic กับ overload นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว timer relay นะครับ timer relay รุ่นที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นรุ่น H3CR-A8 นะครับผม H3CR-A8 นะครับอันนี้ก็เป็นชุดอุปกรณ์จริงนะครับชุดอุปกรณ์ตัวจริง แต่ว่าผมจะให้เพื่อนๆดูง่ายนิดนึงนะครับอย่างที่ผมบอก ผมก็จะให้เพื่อนๆดูเป็นรูปภาพนะครับที่ผมได้วาดรูปขึ้นมานะครับตามอุปกรณ์ที่ผมได้กล่าวเมื่อต้นนะครับ อันนี้นะครับอันนี้ก็คือ main breaker นะครับ ตัว timer relay นะครับ switching flow switch relay นะครับ ตัว relay แล้วก็ selector switch แบบ 3 จังหวะนะครับอันนี้ก็ pilot lamp นะครับ magnetic พ่วงด้วย overload นะครับ นี่ผมใช้ magnetic นั่นก็คือเป็นคอย 220 โวลต์นะครับคอย 220 โวลต์ AC นะครับ อันนี้ก็คือผมแทนมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็น timer relay นะครับ timer relay H3CR-A8 นะครับเป็น timer 8 ขานะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มต่อวงจรกันเลยนะครับ ตัว main breaker นะครับเส้นลายนะครับผมแทนนะครับผมใช้เส้นสีแดงนะครับแล้วก็ neutral นะครับเป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็มาเริ่มขาออกกันเลยนะครับ เพื่อนๆก็ดูกับผมแล้วก็ถ้ามีอุปกรณ์ตัวจริงก็ต่อกับผมไปทีละเส้นเลยนะครับเพราะว่า สีก็อาจจะโยงไปโยงมานิดนึงนะครับถ้าต่อกับผมไปทีละเส้นเลยก็จะดูเข้าใจง่ายนะครับ ผมก็จะเริ่มด้วยเส้นลายนะครับ จากตัว main breaker ขาออกนะครับฝั่งซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวผมมาทางด้านนี้นิดนึงนะครับผม เส้นลายเส้นนี้นะครับ เราจะวิ่งเข้ามาที่ตัว overload หมายเลข 95 ก่อนนะครับผม นะครับ ผมมาทางด้านนี้แล้วกันนะครับ เราก็มาเข้าที่ หมายเลข 95 นะครับของ overload นะครับนี่นะครับ overload ตัวนี้นะครับก็มีหมายเลขบอกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าชุดนี้ก็คือจะเรียงอยู่ทางด้านหน้านี้ครับ เพื่อนๆไม่เห็นนะครับตรงนี้ นี่นะครับอันนี้ก็คือ overload นะครับหมายเลขก็คือจะมีบอกอยู่แล้วนะครับ ตามที่ผมเขียนนะครับ แล้วก็ขาออกนะครับก็จะออกจากหมายเลข 96 นะครับ ผมก็วนกลับไปนิดนึงก็จะไปเข้าตัว selector switch นะครับแบบ 3 จังหวะ เราไปเข้าข้างไหนก่อนก็ได้นะครับ จะบนหรือล่างก่อนก็ได้นะครับ ข้างหนึ่งนะครับอันนี้ผมเอาเข้า ด้านล่างนะครับของตัว selector switch ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือคู่บนก็คู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เราก็พ่วงเส้นสั้นหนึ่งเส้นนะครับ พ่วงเส้นสั้นหนึ่งเส้น ไปใส่ ขั้วตรงด้านบนนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่เราก็สามารถเอาออกไปใช้ได้เลยนะครับ manual กับ auto ผมลืมบอกเพื่อนๆไปว่า ก็คือผมจะต่อให้ดูลักษณะว่าเราเอาไปใช้ระบบ manual นะครับ ก็คือ สั่งงานให้มอเตอร์ทำงานเลยนะครับ แล้วก็ ระบบ auto ก็คือเราจะ ต่อผ่านชุดนี้นะครับ ชุดนี้ทั้งหมดนะครับ ต่อผ่านชุดนี้ แต่ว่า manual ก็คือเราสั่งให้ magnetic ทำงาน แล้วก็ ตัวมอเตอร์ของเราทำงานทันทีนะครับ เราก็จะมาต่อระบบ manual กันก่อนนะครับ manual ก็คือสั่งงานโดยตรงนะครับ เราก็จะ ต่อออกจากคู่ด้านล่างนะครับ ของตัว selector switch นะครับ เพิ่มเส้นไฟ 1 เส้นนะครับ แล้วก็ มาจ่ายเข้าชุดคอยเลยนะครับ อันนี้ สัญลักษณ์นะครับ A1 A2 ก็คือเป็นชุดคอยของ magnetic contactor นะครับ ผมก็ เดินเข้าไปนะครับ เราจะเอาเข้าที่ A1 หรือ A2 ก่อนก็ได้นะครับ นี่ก็คือเส้นไฟ ผมเอาเข้าที่ A1 นะครับ อย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับเราก็ มาต่อทางฝั่ง auto นะครับ ที่จะใช้ตัว timer ดิจิตอลนะครับ ตั้งเวลาการทำงานนะครับผมตั้งเวลาการทำงานก็คือเราสามารถตั้ง เวลาการทำงานนะครับ แต่ละวันแต่ละช่วงเวลาได้นะครับ ให้ตัว submerse หรือให้มอเตอร์ของเราทำงานนะครับ แต่ก็มีตัว flow switch นะครับตรวจเช็คน้ำขาดในเส้นท่อ สมมติว่าไม่มีน้ำในเส้นท่ออย่างนี้นะครับ ตัว timer relay ก็ทำงานตามที่เราตั้ง ไปสักพักหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีน้ำมาดันในเส้นท่อปั๊บนะครับ ก็จะตัดการทำงานเลยนะครับผมนะครับ ก็คือป้องกันมอเตอร์ของเรานะครับ ทางฝั่ง auto นะครับ เราก็ต่อเส้นไฟออกจากตัว selector switch ฝั่งด้านบนนะครับ นะครับฝั่งด้านบนก็จะวิ่งเข้าไปที่ตัว timer ดิจิตอลเลยนะครับ เข้าที่หมายเลข1นะครับ ต่อเข้าที่หมายเลข1นะครับ อันนี้ก็คือ เส้นลายนะครับ ยังเป็นเส้นไฟอยู่นะครับ เดี๋ยว เราเพิ่ม neutral กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ neutral เราก็จะต่อออกจากตัว main breaker นะครับ ออกจาก main breaker ก็วิ่งเข้ามาที่ตัว timer ดิจิตอลเลยนะครับ ก็มาเข้าที่หมายเลข2นะครับ มีหมายเลขบอกอยู่แล้วนะครับ ก็มาเข้าที่หมายเลข2นะครับของตัว timer ดิจิตอลนะครับ แล้วก็ ขาออกก็คือหมายเลข3นะครับ หมายเลข3เราต่อ neutral เพิ่มเลยแล้วกันนะครับ หมายเลข3เราก็จะมาต่อเข้า switching นะครับ ที่มีสัญลักษณ์อยู่แล้วนะครับ LN นะครับ แล้วก็มีไฟบวกไฟลบนะครับ เราก็จะมาต่อเข้าที่ N นะครับ อันนี้เป็นไฟ 220 นะครับตัวนี้ เรามาต่อเข้าที่ N นะครับ แล้วก็ เส้นลายนะครับ เส้นลายก็ออกจาก หมายเลข4นะครับ แล้วก็มาต่อเข้า L ของ switching นะครับ นี่นะครับ อันนี้เราก็สามารถเอาไฟบวกไฟลบไปใช้ได้แล้วนะครับ โดยที่ไฟบวกนะครับ ที่ออกจาก switching นะครับ ก็จะเป็นไฟบวก 24 โวลต์ DC แล้วนะครับ 24 โวลต์ DC นะครับ ไฟบวกเราก็จะมาต่อเข้า flow switch นะครับ flow switch เราจะต่อเข้า contact นะครับ ที่เป็น contact NO นะครับ อาจจะมี contact NC กับ contact NO นะครับ เราจะต่อเข้า contact NO นะครับที่ยังไม่ต่อถึงกันนะครับผม เมื่อเรากดสวิตช์ใบพายสมมติว่ามีน้ำเข้ามาดันสวิตช์ใบพายปั๊บนะครับ contact นี้ก็จะเชื่อมต่อถึงกันอย่างนี้นะครับ โดยปกติก็จะจากกันอยู่ก็คือเป็น contact NO นะครับ เราก็เอาเข้าฝั่งหนึ่ง ของตัว flow switch นะครับ ไฟบวก 24 โวลต์นะครับผม แล้วก็ไฟบวกขาออกนะครับ อีกหนึ่งด้าน ขาออกอีกหนึ่งด้านเราก็จะมาจ่ายเข้าตัวรีเลย์นะครับ ที่เป็น รีเลย์ คอย 24 โวลต์ DC นะครับ เป็นคอย 24 โวลต์ DC เราก็จะมาต่อเข้าชุดคอยของรีเลย์ก็คือหมายเลข 13 กับหมายเลข 14 นะครับ อันนี้เราก็จะมาจ่ายจากตัว flow switch ก็มาเข้าที่หมายเลข 13 นะครับ ของตัวรีเลย์นะครับผม แล้วก็ส่วนไฟลบนะครับ ไฟลบ จาก switching นะครับ ไฟลบ ผมต่อไฟลบออกมานะครับ ลงมาด้านล่างนิดหนึ่งนะครับ เราก็จะมาจ่ายเข้าหมายเลข 14 เลยนะครับ ไฟลบ มาจ่ายเข้าหมายเลข 14 ของตัวรีเลย์เลยนะครับ ชุดนี้นะครับที่เราต่อนะครับ ชุดนี้ก็เป็นไฟ 24 โวลต์ DC นะครับ เป็นไฟ 24 โวลต์ DC แต่ว่า magnetic ของเราเป็นไฟนะครับ ที่เป็นชุดคอยก็คือเป็นไฟ 220 โวลต์ AC นะครับ ก็คือเราเอาไฟ 24 โวลต์ DC มา เข้าชุดคอยของรีเลย์นะครับ ให้รีเลย์ทำงานนะครับ ก็คือให้ ตัว flow switch นะครับ เป็นตัวต่อวงจรนะครับ วงจรไฟ 24 โวลต์นะครับ ให้ถึงกันนะครับ แต่ว่า ชุดคอยของ magnetic ของเราเป็นไฟ 220 นะครับ ดังนั้นนะครับ เราก็จะเอาไฟ 220 นะครับ มาต่อเข้า contact ของรีเลย์นะครับ เราก็จะเอาออกจากตัว switching ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอามาจากตัว main breaker ก็ได้นะครับ นี่ผมเอาใกล้ที่หนึ่งก็เอาออกจาก switching แล้วกันนะครับ จาก L นะครับ เพิ่มอีกหนึ่งเส้นนะครับ ก็คือวิ่งเข้าไปที่ตัวรีเลย์นะครับ เราจะจ่ายเข้าหมายเลข 12 นะครับ เราเอา ชุดของเลข 12 ไปใช้งานนะครับ contact ของรีเลย์ที่เราจะไปต่อใช้งานได้นะครับ ก็เป็น contact NO นะครับ ของหมายเลข 12 ที่เชื่อมต่อถึงเชื่อมที่เป็น contact NO ก็คือหมายเลข 8 นะครับเราก็จะต่อไฟออกจากหมายเลข 8 นะครับ ขาเข้าก็เป็นหมายเลข 12 นะครับ ขาออกก็จะเป็นหมายเลข 8 นะครับ หมายเลข 8 จากหมายเลข 8เราก็จะวิ่งเข้า มาชุดคอยของ Magnetic Contactor นะครับตรง A1 นะครับ ผมย้อนลงมานิดนึงนะครับ อันนี้ครับสายมันก็จะ ไขว้กันไปไขว้กันมานิดนึงนะครับ เพื่อนๆก็ต่อกับผมตามผมทีละเส้นนะครับ อันนี้เราวิ่งเข้าไปที่ A1 นะครับผม อาจจะซิกแซกนิดนึงนะครับ ก็คือเข้ามาจ้ำที่ A1 เหมือนกันนะครับ แล้วเราก็เพิ่มเส้นสายไฟอีก1เส้นนะครับ เข้าไปที่หมายเลข 12 นะครับ ตรงรีเลย์นะครับ เพิ่มเข้าไป1เส้นนะครับ แล้วก็วิ่งเข้ามาเราจะมาจ่ายเข้าตัว timer relay นะครับ มาจ่ายเข้าชุดคอยนะครับ อันนี้เป็น timer relay นี่ก็เป็นคอย 220 นะครับผม เป็นคอย 220 โวลต์นะครับ ชุดคอยก็คือหมายเลข 7 กับหมายเลข 2 นะครับ อันนี้ผมเอาวิ่งเข้ามาที่หมายเลข 7 นะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นไฟนะครับ แล้วเราก็มาเพิ่ม neutral กันนิดนึงนะครับผม neutral เราก็ เราจะออกมาจากตรง switching เลยก็ได้นะครับ neutral นะครับ ผมต่อออกจาก switching มานะครับ เดี๋ยวเรามาจ่ายเข้าชุดคอยของตัว timer relay กันก่อนนะครับ เส้นไฟเราเข้าที่หมายเลข 7 นะครับ หมายเลข 2เราก็ เอา neutral นะครับ อันนี้ที่เป็นไฟ 220 นะครับ มาจ่ายเข้าหมายเลข 2 นะครับ เพื่อให้ครบวงจรนะครับผม แล้วก็ neutral อีกหนึ่งเส้นนะครับ neutral อีกหนึ่งเส้น เรา จะเอาจากจุดไหนก็ได้นะครับผมนะครับ จากจุดไหนก็ได้ อย่างเช่นเราจะเอาจากตัว timer ดิจิตอลนี้ก็ได้ครับ จากหมายเลข 2 นะครับ ตรงจุดนี้นะครับเพื่อที่มาจ่ายเข้าชุดคอยของ Magnetic Contactor นะครับ ให้ครบวงจร นี่นะครับ มาจ่ายเข้าชุดคอยเข้าที่ A2 นะครับ แล้วก็ตรง timer relay นะครับ timer relay เดี๋ยวผมก็อธิบายให้เพื่อนๆในลักษณะการทำงานอีกทีหนึ่งนะครับ timer relay ก็คือเราสามารถตั้งได้นะครับผมตั้งเวลาได้ก็คือ เราก็จะใช้เป็นค่าวินาทีนะครับผมค่าวินาทีก็คือตั้งไปที่มันจะมีตัวปรับอยู่นะครับผม นะครับ จะมีตัวปรับอยู่ตรงจุดนี้นะครับ อันนี้เราก็ปรับให้เป็น SEC แล้วก็ ปรับโหมดให้เป็นโหมด A นะครับก็เป็นโหมดวินาทีนะครับ เป็นโหมดวินาทีโดยที่ Contact ที่เราจะออกไปใช้งานนะครับก็คือเป็น Contact NC นะครับ Contact NC ก็ผมก็จะพ่วงนะครับเส้นไฟนะครับจากหมายเลข7นะครับ จากหมายเลข7เข้ามาที่ หมายเลข8นะครับเป็น Common นะครับแล้วก็ ชุดนี้ก็คือ Contact NC ก็คือหมายเลข5นะครับ ก็ไฟจ่ายออกจากหมายเลข5ออกจากหมายเลข5เราก็จะไปจ่ายเข้าชุดคอยเหมือนกันนะครับชุดคอย Magnetic Contactor เหมือนกัน ก็คือจุดนี้นะครับก็คือ A1 นะครับผม อันนี้เราก็เอาไปจ่ายเข้าที่ A1 เหมือนกันนะครับ จำเลยนะครับอันนี้เข้าที่ A1 นะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดวงจรควบคุมนะครับอันนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเราก็มาเพิ่มวงจรกำลังกันก่อนนะครับผม วงจรกำลัง ผมก็จะ จ้ำนะครับเส้นไฟนะครับ แต่ว่าเส้นนี้นะครับก็คือเป็นวงจรกำลังเพื่อนๆก็ ใช้เส้นใหญ่นิดนึงนะครับผม ต่อออกจากตัว main breaker นะครับขาออกนะครับ เรามาจ่ายเข้า contact หลักของ Magnetic Contactor ก็คือ L1 นะครับ อันนี้คือเส้นลายนะครับ แล้วก็ neutral นะครับ neutral ก็จ้ำออกมาจากตัว main breaker เหมือนกันนะครับผม neutral เส้นก็ดูเยอะนิดหนึ่งผมจะวิ่งมาตรงจุดนี้แล้วกันนะครับ คอนตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เราก็มาจ่ายเข้าที่ L3 นะครับผม เข้า L3 ของ contact หลักนะครับ นะครับเส้นมันจะสายไฟมันจะเยอะมากนะครับผมว่าให้เพื่อนๆดูตามแล้วก็ต่อตามผมไปทีละเส้นนะครับ แล้วก็ ตรงปกติ overload แล้วก็พ่วงถึงพ่วงกับ magnetic อยู่แล้วนะครับผมอันนี้เราจ่ายไฟเข้า contact หลักของ magnetic แล้วนะครับ ขาออกก็จะเป็นเราจ่ายเข้า T L1 กับ L3 ใช่ไหมครับ ขาออกก็จะเป็น T1 กับ T3 นะครับ T3 ก็จะเป็น neutral นะครับเราต่อเข้า นะครับมอเตอร์นะครับมอเตอร์1เฟส เส้นสายไฟเส้นปลั๊กจากตัวมอเตอร์อย่างนี้นะครับที่จริงก็สามารถสลับกันได้อยู่แล้วนะครับผม เราก็ไม่ต้องคำนึงนะครับก็คือ 1 เส้นจากมอเตอร์ก็มาต่อเข้า T3 เลยนะครับ ต่อเข้า T3 แล้วก็อีก 1 เส้นก็ต่อเข้าที่ T1 นะครับผม ต่อเข้าที่ T1 นี่นะครับก็เป็น 2 เส้นนะครับ แล้วถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเอาไปต่อใช้กับตัว Submerse นะครับ 2 เส้นนี้นะครับ ที่เราต่อออกจาก T1 กับ T3 โดยปกติตัว Submerse ก็จะมีกล่องสตาร์ทนะครับ กล่องสตาร์ท Submerse อยู่แล้วเขาก็จะมี ขั้วให้เราต่อก็คือขั้ว line กับขั้ว neutral อยู่แล้วนะครับก็คือเหมือนลักษณะเหมือนเบรกเกอร์อย่างนี้นะครับ line กับ neutral ก็คือเราก็ต่อออกจาก T1 กับ T3 นะครับไปเข้าที่กล่องชุดสตาร์ทของตัว Submerse ได้เลยนะครับผมนะครับก็เข้า LN ปกติเลยนะครับ LN ปกติ ของตัวชุดสตาร์ทที่เราต่อเข้ากับตัว Submerse ก็คือเราก็ต่อใช้งานอะไรปกตินะครับผมเพียงแต่ว่าเราจ้ำไฟ T1 กับ T3 ก็ไปเข้าที่ line กับ neutral ของ ชุดสตาร์ท Submerse เท่านั้นเองนะครับ ต่อมานะครับเรามา ต่อ Pilot Lamp แสดงสถานะ การทำงานนะครับผมนะครับ เราก็จะเพิ่มเส้นสายไฟ1เส้นนะครับเส้นสั้นนะครับ จาก L1 นะครับผม L1 มาเข้าที่หมายเลข13นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Contact NO นะครับหมายเลข13นะครับแล้วก็ขาออกก็คือ หมายเลข14นะครับหมายเลข14แล้วก็จำเข้านะครับ ข้างหนึ่งของ Pilot Lamp นะครับ อันนี้ก็คือเส้นลายนะครับ แล้วก็ neutral นะครับ neutral ก็ที่จริงเราก็จำมาจากตรงจุดไหนก็ได้นะครับอันนี้ผมให้เพื่อนๆดูง่ายนิดหนึ่งสมมติว่าผมต่อจากจุดนี้ก็คือเราเอามาจากตรงจุดไหนก็ได้นะครับ จากเบรกเกอร์ก็ได้นะครับก็คือเอามาต่อเข้า Pilot Lamp นะครับ เพื่อให้ครบวงจรตรงนี้นะครับอันนี้ผมจำลักษณะนี้ก็คือให้เพื่อนๆดูง่ายนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็น Pilot Lamp หยุดการทำงานนะครับ หยุดการทำงานแล้วก็ พ่วงนะครับ พ่วงไฟจาก 13 NO นะครับ เข้ามาที่ หมายเลข 31 นะครับ 31 นี้ก็จะเป็นคู่ NC นะครับ เป็นคู่ NC จ้ำจาก 33 นะครับมา 31 แล้วก็ ขาออกก็จะเป็นหมายเลข 32 นะครับ หมายเลข 32 เราก็ต่อเข้า Pilot Lamp 1 ด้านนะครับ อีกหนึ่งด้านก็เป็น neutral นะครับผม neutral เราก็พ่วงถึงกันเลยนะครับ อันนี้คือ neutral นะครับผม แล้วก็ neutral ก็พ่วงมาใส่ pilot lamp สีแดงเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือ neutral นะครับ อันนี้ที่เป็น pilot lamp สีแดงก็คือแสดงสถานะเกิด overload นะครับผมนะครับ เกิด overload นะครับ ก็ เราจะพ่วงเส้นสายไฟนะครับ จากหมายเลข 95 นะครับ 1 เส้นเส้นสั้นนะครับ พ่วงเส้นสั้น 1 เส้นมาเข้าที่หมายเลข 97 นะครับ หมายเลข 95 มาเข้าที่หมายเลข 97 แล้วก็ขาออกนะครับผม ขาออกก็หมายเลข 98 ก็มาจ่ายเข้า Pilot Lamp แสดงสถานะเกิด overload นะครับผม นี่นะครับ ก็ เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมมาอธิบายเรื่องการทำงานนิดนึงนะครับ ลักษณะการทำงานนะครับผมก็คือ ผมทำการ on main breaker ขึ้นนะครับ on main breaker ขึ้น ผมบิด selector switch นะครับ บิด selector switch ตัวนี้นะครับ มาฝั่ง hand นะครับ ฝั่งซ้ายมือปั๊บอย่างนี้นะครับ ชุดคอย นะครับ ก็จะทำงานนะครับ ชุดคอยของ magnetic contactor นะครับทำงาน magnetic ของเราก็จะทำงาน นะครับ แล้วก็ตัวมอเตอร์ของเรา ก็จะทำงานทันทีนะครับ อันนี้ก็คือเราสั่งตรงเลยนะครับผม สั่งตรงให้ชุดคอยทำงานเลยนะครับ magnetic motor ทำงานเลยนะครับผมนะครับ อันนี้ก็คือระบบ manual นะครับ พอเรา แบบ auto นะครับ บิดมาที่ฝั่งขวามือนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการทำงานของตัว timer ดิจิตอลนะครับ อันนี้เราก็ต้องไปตั้งค่าการทำงาน ตั้งเวลาการทำงานนะครับ ตั้งเวลาการทำงานของแต่ละวันนะครับ สามารถตั้งได้จันทร์ทุกวันนะครับผม ได้ทุกวันเลยนะครับ แล้วแต่เราจะตั้งเวลาช่วงเวลานะครับ ให้เปิดและปิด ในช่วงเวลาไหนนะครับ สมมติว่าถึงเวลาแล้วนะครับ timer ดิจิตอลนะครับ จ่ายไฟออกนะครับ ก็มาจ่ายไฟออกให้ switching นะครับ แปลงไฟ 220 นะครับ แปลงไฟ 220 ก็คือก็ มา ออกมาเป็นขั้วบวก 24 โวลต์นะครับ ก็มารออยู่ตรงจุดนี้นะครับ ของตัว flow switch นะครับ ของตัว flow switch แต่ว่า flow switch ก็ต้องมีแรงดันน้ำมานะครับ อันนี้ก็คือเป็น flow switch จะมีเส้น เราจ้ำเข้าเส้นท่อนะครับจ้ำเข้าเส้นท่อ จ้ำเข้าเส้นท่ออยู่ แต่ว่ายังไม่ต่อนะครับ เพราะว่ายังไม่มีน้ำออก ก็คือ เมื่อเราบิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีไฟที่มาจ่ายเข้าตัว timer relay ด้วยนะครับผม มาจ่ายเข้า timer relay ปั๊บก็คือ ตัว timer relay สั่งการทำงานนะครับ ให้ชุดคอยของ magnetic ทำงานนะครับ ก็จะทำงานเลยนะครับตามเวลาที่เราตั้งไว้เลยนะครับผมนะครับ เราก็ดูช่วงเวลาว่า น้ำขึ้นมานะสมมติว่าเราต่อกับตัว submerse อย่างนี้นะครับ เราก็ต้องดูว่า น้ำนะครับที่ออกมานะครับ ที่ออกมาแล้วก็มาดันตัว flow switch นะครับ ใช้เวลาประมาณไหนนะครับผมก็คือประมาณกี่วินาทีอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือเราต้องตั้งค่าให้ สมดุลกันนะครับ เราอาจจะตั้งไว้เยอะนิดนึงก็ได้สมมติว่า น้ำมาดัน flow switch อยู่ประมาณสัก 15 วินาทีอย่างนี้นะครับ เราก็ตั้งไว้ประมาณสัก20 ก็ได้นะครับผมนะครับ ประมาณสัก 20 วินาทีก็ได้นะครับ ก็คือเมื่อมีน้ำมา ดันนะครับผมนะครับ มาดัน flow switch นะครับ magnetic ของเราก็จะทำงานต่อเนื่องนะครับทำงานต่อเนื่องมอเตอร์ของเราตัว submerse ของเราก็จะทำงานต่อเนื่องนะครับ แต่สมมติว่า น้ำไม่มีน้ำขาดนะครับผมนะครับ น้ำขาดก็คือตัว timer relay ตัวนี้นะครับ timer relay ตัวนี้ก็คือจะ ทำงานนะครับ สมมติว่าเมื่อกี้ก็คือเราตั้งไว้ 20 วิใช่ไหมครับ มันก็จะทำงาน 20 วิปั๊บแต่ว่าไม่มีน้ำในระบบเส้นท่ออย่างนี้นะครับ มันก็จะตัดการทำงานเลยนะครับผมจะตัดการทำงานเมื่อครบ 20 วิแล้วนะครับ ก็จะไม่มีน้ำมาดัน flow switch มันก็จะไม่เชื่อมต่อให้ magnetic ของเราทำงานต่อเนื่องนะครับ ก็จะทำงานเฉพาะ ที่เราตั้งตัว timer relay ไว้นะครับผม นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ลักษณะการทำงานนะครับผม